รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
บ้านคือตัวเก็บ ธุรกิจคือตัวหา วันนี้ผมจะทำให้คุณได้รู้ว่า ตี่ลี่ฮวงจุ้ยจะหาเงินให้คุณได้ยังไง The UNLOCK เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับจ้าจ๋า
สวัสดีค่ะอาจารย์ออส วันนี้อยู่กับอาจารย์ออสธนวันและก็จ้าจ๋าพิมรตาค่ะ
อย่างนี้ตอนเนี้ยบรรยากาศดีไหม
ดีมากค่ะ
ทะเลเป็นไงอยู่ตรงข้ามเลยเดินข้ามไปปุ๊บถึงทะเลเลย
ใช่
ถูกไหม
อาจารย์ถามก่อน
อือฮึ
นี่อยู่ภาคใต้หรือเปล่า
เปล่า นี่อยู่ใจกลางเมืองเลยจะบอกว่าสามปีที่แล้วน่ะ
ค่ะ
ผมเคยมาที่นี่แล้ว
พัทยาอยู่ใครๆก็เคยอาจารย์
ไม่ใช่โรงแรมนี้
ถามจริง
จริงๆมันมันมันรู้สึกแบบแปลกตาไปเยอะเลยจาก
แล้วแล้วตอนนั้นเป็นยังไงอาจารย์ ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงในช่วงตอนที่เรามามันช่วงเริ่มโควิดต้นๆ
ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าธุรกิจโรงแรมช่วงนั้นน่ะก็จะมีหลายๆโรงแรมที่มีการสะดุดกันบ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งปิดประเทศล็อกดาวน์นะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ คน
เอ่อผมเชื่อว่านะสิ่งที่มันแปลกตาคือเรามองตรงไปข้างหน้าเนี่ยเห็นพื้นที่ชายหาดไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
รู้สึกพื้นที่มันเพิ่มมากขึ้นไหม
แต่รู้สึกว่าเหมือนเป็นมิติใหม่ของพัทยา
ใช่ใช่มันมันไม่แออัดมันไม่แน่น่มันรู้สึกแบบว่ามันโล่งโปร่งทำให้เรารู้มันเหมือนแบบมันหาดทรายที่แบบมันน่าเที่ยวมากอ่ะอือฮึ
ใช หาดทรายกว้างใหญ่สะอาดตาไม่มีขยะเลยนะคะแล้วก็น้ำทะเลเนี่ยใสสะอาดเป็นสีฟ้าคราม
ใช่ครับ อือฮึ
อากาศดีสดชื่นนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยวันวันนี้วันจันทร์ด้วยที่เรายืนตรงนี้นะคะ
ครับ
แสงแดดคือสดใสมากมีเสียงนกร้องตลอดเวลาสลับกับมีเสียงของแบบบรรยากาศดีๆ
อ่าฮะ
จากนักท่องเที่ยวที่เริ่มเข้ามาแล้ว
ครับ ใช่ใช่เริ่มเข้ามาและนี่ก็เข้าสู่ปลายปีแล้วนะจะเข้าปีใหม่แล้วผมเชื่อว่าทุกคนกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่แล้ว
นะครับแต่สิ่งแรกเลยคือโรงแรมแห่งเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกว่าผมเคยมาแล้วเมื่อสามปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมเคยมาดูแล้วแก้โรงแรมนี้มาก่อนแล้ว
แสดงว่าวันนี้ที่เราจะมาดูเนี่ย เราไม่ต้องแก้แล้ว แต่เราจะมาดูว่าเขาแก้ตามอาจารย์หรือเปล่า
อ่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งแรกที่อยากจะโชว์เลยคืออะไร
อ่า ค่ะ
บันไดกว้างไหม เห็นไหมนี่บันไดนะนี่เป็นบันไดนะแต่เป็นบันไดที่กว้างกว่าขนาดบันไดทั่วไปซึ่งขนาดของบันไดใช่
อันนี้เหรอคะ กว้างกว่าในความแบบเหยียบเท้าลงไปเหรอคะอาจารย์
ใช่มันอาจจะไม่ถึงสี่สิบเซนแต่มันมากกว่าสามสิบเซนแน่
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าบันไดกึ่งชานพัก ซึ่งคนเดินเข้ามาจะรู้สึกไม่แออัดกับการใช้พื้นเท้าเหยียบขึ้นมา
อ๋อ
คล้ายๆชานพักแล้วพอเหยียบมาถึงตรงนี้นี่ขึ้นมาเป็นชานพัก
ค่ะ
นะเดินขึ้นมาแล้วเห็นไหมนี่คือทางเข้าโรงแรมนะครับ
ค่ะ ว้าว
สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เห็นว่านี่คืออาจารย์มาดูแล้ว นี่คือคู่นี้ครับ
อ่า
เคยได้ยินแต่สิ่งที่พูดแต่ไม่เคยเห็นของจริง
หนูไม่เคยเห็น
นี่ครับนี่เขาเรียกว่า
นี่คือกิเลนใช่ไหมคะ
นี่เขาเรียกว่าสิง <laughs> นี่เขาเรียกว่าสิงครับสิงคู่นี้เขาเรียกว่าสิงใต้สิ่งที่มีอำนาจบารมีมากที่สุดเหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยและที่ประกอบธุรกิจเราจะเห็นว่าสิงตัวนี้ด้านซ้ายนะครับตัวผู้จะถือเหรียญอยู่นั่นคือการมุ่งมั่นในการทำธุรกิจมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าหาธุรกิจอย่างเดียว
อืม อื
กับตัวขวามือนี่ครับจะอุ้มลูกไว้อยู่เห็นไหมครับจะมีลูกเขาอยู่
ม
เห็นไหมครับ
อ๋อลูกตัวเล็กๆ
จะมีลูกอยู่เขาเรียกว่าตัวเมียจะต้องปกป้องคนที่อยู่โรงแรมนี้หรือที่บ้านอยู่อาศัยนี้ทั้งหมดนี่ครับคือตัวปกป้อง นะครับ
โอ้เหมาะกับที่นี่มากนะอาจารย์ เพราะว่าที่นี่คือทำธุรกิจก็มีเรื่องของเงินทองปกป้องผู้อยู่อาศัยใครแสดงว่าใครที่จะมาพักที่นี่ก็จะต้องนอนหลับอย่างมีความสุข
ใช่ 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 สบายใจ
เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของดีกว่า
ใช่
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
พลอยคร
อาจารย์ค่ะน้อังจ้า
ะ
บ
จ๋าโอ้ยยินดีต้อืนรับค่
อ ม
คุณผู้ชมคะสุภาพสตรีสาวสวยยืนตรงนี้นะคะ
ะ
ชื่อว่าคุณพลอยค่ะ เป็นผู้บริหารโรงแรม Royal Thai Pavilion ค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
นี่อาจารย์ได้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ
กี่ปีแล้ว
สามปีแล้วอาจารย์
นี่
สามปีแล้วสามปีแล้ว
คุณพลอยเป็น เอฟ ซีอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ครั้งเมื่อสามปีที่แล้วเคยเชิญอาจารย์มา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อมาปรับตี่ลี่ฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ
ตอนนั้นตอนนั้นอยู่ในช่วงวิกฤตของโควิดเลย
ค่ะทำไมทำไมคุณพลอยถึงเชิญอาจารย์มาที่นี่อะตอนนั้น
อืม
อ๋อก็ดูแล้วก็ รู้สึกว่าดีค่ะก็เลยเชิญอาจารย์มา
ค่ะ ค่ะ แล้วอาจารย์แนะนำอะไรบ้างคะสำหรับที่นี่
จ้ะ ก็อะไรสิ่งที่ไม่ดีก็ช่วยทำให้ดีขึ้นเช่นสิ่ง
ค่ะ
อ่าสิ่งนั้นส่วนหนึ่งส่วนอยู่ภายนอก
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ธรณีแต่ผมว่ามันมีบางอย่างหายไปนิดนึงนะ
ค่ะ อะไรคะอาจารย์
ธรณีประตูหน้ามีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้กระแสน้ำกำลังไหลไปข้างหลัง ถูกไหม
ใช่
แต่
เพราะว่าจะดูเนี่ย ห้องน้ำก็หันข้างนะคะอาจารย์
ใช่ไงข้างหลังอะถูกแล้วแต่ผมแอบเห็นด้านข้างเนี่ย
ค่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะหายไปแสดงว่าน้ำไหลจากทางนี้ไปไหลออกทางนี้ได้ ตอนนี้กระแสน้ำไหลออกข้างแล้ว
อ๋อ อ๋อ
กระแสน้ำไหลออกข้าง
อ้าว เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องทำยังไงเนี่ย
คือ คืออย่างที่บอกไงครับบางที วันที่เรามาเนี่ยเราให้ความรู้ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าบางทีอาจจะตกหล่นไปบ้างในสิ่งที่ว่าเฮ้ยอันนี้ลืมทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะไม่ลืมแต่บางทีมันอาจจะตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตจริงของการอยู่โรงแรมเพราะอย่างเงี้ยแค่ธรณีหน้าก็อาจจะมีปัญหานิดนึงกับการเข็นเข้าออกของกระเป๋า
ค่ะ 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 ค่ะ
นะ
แล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยค่ะ คุณพลอยได้ปรับส่วนไหนบ้าง บอกเป็นจุดๆให้จ้าจ๋ากับผู้ชมได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ยังพอจำได้ไหมคะ
ค่ะก็อย่างเช่นธรณีประตูที่อาจารย์แนะนำ
ค่ะ
ใช่
แต่เมื่อกี้พออาจารย์พูดปุ๊บนึกขึ้นมาได้ปั๊บอ๋อตรงนี้นี่อีก
อ่า
<laughs>
ใช่เพราะเพราะอย่างที่บอกว่าโดยหลักการการแก้เนี่ยทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แบบไปพร้อมกันมันเหมือนกับตอนนี้เราเปลี่ยนยางหน้าแต่เราไม่เปลี่ยนยางหลังอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อาจารย์ต้องการให้น้ำเนี่ยไหลลงห้องน้ำอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ต้องการเก็บกักว่าน้ำต้องอยู่ที่เราอย่างเดียวแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าน้ำไหลเข้าทางนี้แล้วออกด้านข้าง
ค่ะ
พอด้านข้างนี้กลายเป็นใคร บริวาร
อ๋อ
ดูแลบริวารดีมากเลยทุกวันนี้อืมไหลออกข้างหมดเลย
แล้ว พอเราปรับเนี้ยค่ะ ลูกค้าที่มาเนี่ยปริมาณเยอะขึ้นไหมคะคุณพลอยคะ
ก็เผอิญก็ไปติดช่วงโควิดพอดีไง
ให้ที่ช่วง
ค่ะ
คะอาจารย์คะค่ะ
โควิด ก็อย่างที่บอกไปว่าโควิดเนี่ย มีธุรกิจหลายๆโรงแรมที่จะต้องถอยหลังเลยล่ะ
บางปิดเลยก็มีเหมือนกันอาจารย์
อืมแต่อย่าไปพูดถึงขนาดนั้นเกรงใจเขาบ้าง
มี <laughs> แต่ที่นี่ไม่ปิดไง
อ่าก็ถึงบอกว่าแต่ว่าในในสถานการณ์ที่บอกว่าคนอื่นนั่งเรายังแค่เดินแต่ถ้าคนอื่นเดินเราจะวิ่งแล้ว
ค่ะ อืม
นี่คือเราจะก้าวไปหนึ่งขั้นกว่าเขาก็ถึงบอกว่าในสถานการณ์มันเป็นเหตุการณ์โดยรวมเพราะว่าปิดประเทศซึ่งสถานที่ตรงนี้มันคือใจกลางของหาดพัทยา
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะ ถามว่าเขาไปเที่ยวพัทยาเนี่ยหาดแรกที่เขามาคือหาดอะไร
จอมเทียน
ใช่นี่คือใจกลางเลยแต่ว่าคนที่มาส่วนมากเนี่ยคนไทยก็ส่วนหนึ่งที่มาแต่คนที่มาเยอะที่สุดคือต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ล็อกดาวน์ไม่มีต่างชาติแล้วเอาใครมาเที่ยวอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ จะจะให้อาจารย์เนี่ยได้ดูทุกจุดเลยว่า เอ๊ะ ที่เราจด checklist ไปเนี่ย ทำครบหรือยัง แล้วก็ให้คุณพลอยช่วยแนะนำด้วยว่า ที่นี่มีอะไรดีๆ อะไรเด็ดๆบ้าง พบกันช่วงหน้านะคะ
The UNLOCK เปิดธุรกิจ เปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ดี
อืม
โอ้โหอาจารย์ อากาศดีขนาดนั่งอยู่ในอาคารนะคะ
อือหือ
ตรงเนี้ยยังรู้สึกสบายสดชื่นเลยค่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเลยค่ะ
นึกว่าร้อนให้โดดน้ำ
อืม ได้อาจารย์เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะตากับอาจารย์นะคะ
<laughs>
ก็มานั่งอยู่ด้านในโรงแรม Royal Thai Pavilion กับคุณพลอยนะคะ
อือหือ
แต่ด้านหลังก็มองไปเห็นโรงแรม
อือหือ
Royal Heritage Pavilion จอมเทียนเหมือนกัน ของใครคะเนี่ย
ค่ะ <chuckles> เจ้าของเดียวกันค่ะ
ผมจะพูดให้ฟังนะ
ค่ะ
ตรงนี้คือ
สระน้ำ
น้ำ นี่คือน้ำ
ค่ะ
สิ่งที่สองคือโรงแรมด้านหลัง
ค่ะ
สูงกว่าโรงแรมด้านหน้า เห็นไหมแสดงว่าโรงแรมอันเนี้ยจะได้ประโยชน์จากน้ำตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้จากภูเขาอันหลังที่เป็นตัว support
วู้
นะครับสองโรงแรมด้านหลังได้น้ำตัวนี้เป็นช่วยส่งเสริมให้กับโรงแรมที่อยู่ด้านหลัง ที่เขาบอกว่าด้านหน้าต้องมีน้ำนี่ไงน้ำนี่น้ำไม่พอมีน้ำทะเลอยู่ด้านหน้าอีก ก็ถึงบอกไงถ้าไม่โควิดนะป่านนี้ไปไกลแล้ว ติดจรวดแล้ว
อุ๊ยอาจารย์
อืม
อุ๊ยเจ้าจ๋าตื่นเต้นมาก เพราะว่าในความคิดเห็นของจ๋าเนี่ยที่สายตาที่มองก็คือเป็นสระน้ำสำหรับ
อืม อืม ใช่
เล่นน้ำ
แต่ดูดิสระน้ำนี่อยู่ตรงหน้ากับโรงแรมอันนี้เลย เห็นไหม
อ๋อนี่เชิงตี่ลี่ฮวงจุ้ยนี่คือดีมาก
ใช่ แล้วก็กลายเป็นว่าตัวตึกอันหลังกลายมา support โรงแรมอันนี้อีกที่อยู่ด้านหน้า
ๆแสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบมาตึกด้านหลังเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ ถ้าด้านด้านด้านหลังมีประโยชน์ทั้งคู่เลย
โอ
เขาเรียกว่าเกื้อหนุนกันทั้นที
สุดยอด พี่
ค่ะ
อืม
พลอยเปิดโรงแรมนี้มานานหรือยังคะเนี่ย
ประมาณสัก สิบ ปีน่ะค่ะ
สิบปีคือ
อืม
จ้ะ
เปิดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเปิดด้านหลัง
ใช่ค่ะ
สิบกว่าปีแล้วนะคะ
จ้ะ
ทุกอย่างดำเนินมาด้วยดีจนถึงโควิด
ใช่ค่ะ
เจอกับวิกฤตอะไรบ้างอะคะ
โอ้โฮ เลวร้ายมากเลย ต่างชาติไม่มาเลย
อืม
ค่ะ
ชายหาดนี่เหมือนกับฝันร้าย ไม่มีผู้คนเลย
จากเคยมีเสียงคนพลุกพล่านคนเดินอะไรเงี้ยกลางคืนน่าจะเงียบสงัดมากอะ
ใช่ เงียบเลยค่ะ <chuckles>
เอ อ
โอ้กลางวันก็เงียบด้วย
เงียบด้วยค่ะ
ใช่
ช่วงโควิดโรงแรมเราก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ยังเปิดอยู่ค่ะ ยังเปิดอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนไทยก็ก็ยังน้อยนะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงโควิดแรงๆก็กลัวกันเนาะ
อืมมาก
กักตัวด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะใช่
ล็อกดาวน์ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแล้วทีนี้เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องธรณีตรงเนี้ยค่ะ
อืม
อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้จ๋าฟังหน่อยว่าความเสียหายจากการที่เราไม่กั้นธรณีตรงนี้เนี่ย มันมันมีมากขนาดไหน
มากแหละมากเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยผมเคยมาดูแล้วเมื่อสามปีก่อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจุดที่ผมแก้ไขเนี่ยผมจำได้
อาจารย์แก้จุดไหนบ้าง
ธรณีประตูหน้า
อ่าคือ
ธรณีประตูหลัง
ในความหมายของธรณีประตูหน้าคืออะไรนะคะอาจารย์
ดักลูกค้าว่าคือคนมาเที่ยวที่นี่แล้วจะต้องอยากมาอีก
อืม
คือพูดง่ายๆว่าเฮ้ย
เข้ามาแล้ว
ผมจะมาพัทยาเอ้ย contact เก่ามีเอาที่นี่แหละที่นี่ดูแลทุกอย่างครบวงจรเลย
อ่า
ดีอาหารอร่อยไหมเมื่อเช้า
อร่อยค่ะอร่อยมาก
ห้องเป็นไง
สะอาดแล้วก็หอมสบายค่ะ
สุดไหม อืมถือบอกว่า ความใส่ใจของคนที่ทำโรงแรมเนี่ยคือเริ่มต้นจากเจ้าของก่อนเขาให้ความใส่ใจลง
ค่ะ อืม
detail อย่างนี้ละกันเอาว่าเขาลง
ค่ะ
detail เลย
แล้วไม่ใช่แค่เจ้าของนะคะ พนักงานทุกคน
ค่ะ
ต้อนรับจ้าจ๋าในทุกจุดดีมาก
ผมจำว่าว่ามีธรณีหน้า
ค่ะ
ธรณีหลังซึ่งธรณีหลังเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เป็นประตูนะไม่มีประตูนะด้านหลังเพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมที่จะไปโรงแรมด้านหลัง
ค่ะแล้วอาจารย์กั้นธรณีหลังขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรคะ
ถูกไหม ก็ดักไม่ให้ธุรกิจตัวนี้ไหลไปที่ตัวโรงแรมหลังเข้าใจไหมแสดงว่าข้างหน้าต้องเต็มก่อน
อ๋อ
และข้างหลังค่อยมาแต่ธรณีหลังอย่างที่บอกไงใส่ธรณีหลังแล้วธรณีหน้าแล้วธรณีข้างไม่มี
ค่ะ อืม
ธรณีข้างไม่มีตัวนี้คือกลายเป็นว่าเป็นการไหลออกของตัวทรัพย์ที่ไหลออกมาทางนี้
พอซับเข้ามาปุ๊บอ่ะเก็บไว้ข้างหลังได้แล้ว แต่ดันมีประตูช่อง
ใช่
ไหลออกมาข้างไหลออกมาข้างปุ๊บลงตรงนี้ต่ำลงลงน้ำ
ใช่ ลงน้ำครับลงน้ำเสร็จแล้วไปกลายว่าเป็นทรัพย์กระจายหมดเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่แบกทุกวันนี้ก็คือคือไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเขาไม่ได้ปลดพนักงานแล้วเขาไม่ไล่พนักงานเขาแบกด้วยตัวเขาเองก็คือพนักงานอยู่ทุกอย่างอยู่ปกติดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เจ้าของเนี่ยสาหัส
เหรอคะ แสดงว่าสามปีที่ผ่านมาคุณพลอยดูแลลูกน้องประหนึ่งลูกค้าเต็มเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
แบกรับภาระหนักมาก
อืมมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าอะไรต่อให้โอ่งเราดีเก็บน้ำได้ต่อให้ทุกอย่างเราดีตอนนี้ตึกโรงแรมดีแต่ไม่มีลูกค้า
ค่ะ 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 เออ มีแต่ลูกน้องอ่ะ
เออลูกค้าไม่ใช่ว่าลูกค้าไม่มีแต่ลูกค้ามาไม่ได้เ
ค่ะ
ค่ะ
ขาอยากมาแต่เขามาไม่ได้
อืม
อันนี้มันไม่ได้ผิดที่ฮวงจุ้ยแต่มันผิดที่โรคระบาด
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องกั้นธรณีประตูนะคะ เพื่อเก็บทรัพย์ของเรา
ใช่
แต่ลูกน้องก็ยังคงอิ่มเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ยังทันตอนนี้ยังทันเพราะว่าอะไรเพราะว่าธุรกิจกำลังเริ่มเปิด
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้สามปีที่ไม่ใส่มาก็ไม่มีผลเพราะว่ามีผลที่การไหลออกไปไหลออกที่แค่การบริหารโรงแรมค่าน้ำค่าไฟกับบริวารแค่นั้นแต่ตอนนี้ธุรกิจมันจะเริ่มเปิดแล้วพอเริ่มเปิดตรงนี้จะเป็นตัวที่หลังเข้ามาเราจะต้องเก็บก่อนแล้วเราค่อยใช้
ค่ะ ค่ะ โอ้ดีมากเลยเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่อาจารย์บอกแล้วว่าเป็นแลนด์มาร์คนะคะอยากเชิญทุกคนมาเที่ยวมากๆ แล้วก็มีจุดที่อยากให้คนได้ดูด้วยว่าเข้ามามีธรณีจริงไหม ด้านหลังธรณียังไง แล้วมาดูด้วยว่าคุณพลอยทำธรณีด้านข้างหรือยัง นี่เพื่อต้อนรับลูกค้าที่เข้ามานะคะ
อืม
วันนี้อาจารย์มีของขวัญเล็กๆน้อยๆแต่มีความหมายแล้วก็มีคุณค่ามากๆ
<chuckles>
มามอบให้กับคุณพลอยด้วย
จ้ะ
อืม
นี่อาจารย์
โอ้ ขอบคุณมาก
ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนปีหน้าเนาะ
<laughs> นี่คืออะไรคะ ค่ะ
ซึ่งเนี้ยเป็นแผ่นยันสุดท้ายละกันเพราะปกติแผ่นยันเรามีอยู่เจ็ดชนิด
ค่ะ
มีองค์พระยูไลมีเฮ่งเจียแล้วก็มีสี่นักกษัตริย์
ค่ะ
อันนี้คือแผ่นสุดท้ายองค์ไฉซีเยียะซึ่งเป็นแผ่นยันสุดท้ายที่จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีน
ค่ะ
นะครับซึ่งวันที่ยี่สิบสองมกราคมเป็นวันตรุษจีนอันนี้อาจารย์มอบแผ่นยันไว้ให้
โอ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
้
รีบ
ย
อืม
รับไปเลยค่ะ
<chuckles> ยังไม่มีใครมีแน่นอน
ใช่จ้าจ๋าเองก็ยังไม่เคยเห็นอาจารย์นี่มีความหมายว่ายังไงล่ะคะอาจารย์ขออนุญาต
คือเราต้องบอกก่อนว่าถ้าจะให้ผมอธิบายถึงยันเนี่ยเราต้องตอบโจทย์ตัวเราเองก่อนว่าเราต้องการอะไร
ค่ะ
สมมุติว่า บ้านหลังเนี้ย คุณพ่อคุณแม่สุขภาพไม่ดีเราต้องการให้เขาสุขภาพแข็งแรงเราต้องเริ่มต้นจากการที่เราจะอาจจะต้องมียันที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยตรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งยันนั้นจะเป็นยันเรื่องของเต่า
อืม
เต่าดำเนี่ยคือเต่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอายุยืน
ค่ะเป็นพันปีอายุยืนหมื่นปี
ปกป้องในเรื่องอ่า อ่าต้องการปกป้องเขา
ค่ะ
นะสมมุติว่าเราต้องการทำธุรกิจค้าขายให้ดี
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นยันไฉสีเพราะนี่คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภค้าขายความสำเร็จความรุ่งเรือง
อืม โห
นะอยากส่งเสริมให้ลูกชายเก่งก็อาจจะต้องเป็นยันมังกรเพราะส่งเสริมให้ผู้ชายโดยตรงอยากให้ลูกสาวเก่งก็จะเป็นยันเสืออ่านี่คือเราจะต้องตอบโจทย์ว่าเราต้องการอะไร
ยันเสือ ค่ะ
นะครับก็คือความหมายเนี่ยก็คือให้พกติดตัวจะใส่ในกระเป๋าตังค์ก็ได้หรือในสมัยนี้เขาจะพกในหลังโทรศัพท์ใช่ไหมพกในหลังโทรศัพท์นั่นก็คือเป็นสิ่งที่อยู่ติดตัวเราตลอดอือหือ
อ่าเยี่ยมยอด ดีมากเลยค่ะอุ้ย ปวดหัวค่ะ อุ๊ย อุ๊ยทำไมหนูคล้ายๆกับ อุ๊ยอันนี้เป็นไข่มุก
นะ
ที่แท้ทรูแต่นี่นะคะอาจารย์หนูหนูได้มาเนี่ยค่ะ
<laughs> คืออันเนี้ย
จากจากไหนไม่รู้อาจารย์เหมือนของอาจารย์เลย
อัน อันนี้เป็นสิ่งของปีนี้ซึ่งจะมีวันเดียวคือวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคือวันคริสต์มาส
ค่ะ
อาจารย์ทำให้เพื่อให้ทุกคนสามารถนำกลับไปฝาก ญาติพี่น้องตามต่างจังหวัดที่จะกลับบ้านเดินทางในวันปีใหม่
ค่ะ นี่เปิดมาให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆ
นะครับ ซึ่งสีขาวทุกคนรู้อยู่แล้วคือหินหยกขาวสีดำคือหินแบล็คทูมารีนนะครับเป็นหินที่มีอำนาจและความความเป็นหยินหยาง
ค่ะแบล็คทูมารีน
แต่เราจะเสริมด้วยไหมทองเข้าไปหนึ่งเม็ดนั่นคือ
ค่ะ นี
เรารู้อยู่แล้วว่าไหมทองเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมาก
่ อาจารย์รู้ไหมตอนแรกจัดใส่มาเนี่ยตอนตอนที่ได้รับมานะคะตรงเนี้ยมันยังไม่ขึ้นเป็นเป็นเส้นใหม่นะคุณพลอยแต่พอแต่ใส่ไปใส่มาแต่รู้สึกเหมือนจะเห็นทองทองมันเยอะขึ้น
ใช่ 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 ใช่เพราะว่าถ้าใส่แล้วรู้สึกว่ามันถูกกับเราเลยเนี่ยความเป็นไหมข้างในมันจะเพิ่มปริมาณไหมข้างในเพิ่มมากขึ้นหินตัวนี้เป็นหินที่หายากถ้าเราลองไปหาข้อมูลดูว่าเป็นหินที่หายากและมูลค่าสูงมากก็เลยให้ได้แค่เม็ดเดียว
อ๋อ ค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้บ้างต้องทำยังไงคะอาจารย์
เราจะเปิดให้ให้บูชาวันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าธันวาซึ่งเป็นวันคริสต์มาสอาจจะมีวันนั้นวันเดียวเพราะคิดว่าน่าน่าน่าจะจะหมดตั้งแต่วันนั้น
ค่ะ นี่ไง
อืม
คุณพลอยดูอาจารย์
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ดีมากค่ะเนี่ยเราพกติดตัวก็ได้แล้วใส่แบบ
อืม เราใส่ได้ทุกงานนะเขาใส่ได้ทุกงานเดี๋ยวปีที่แล้วผมก็จะใส่สีดำอย่างเดียวแต่เชื่อว่าปีนี้อ่าเข้าปีหน้าเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะลุยแล้ว
สวยๆเก๋ๆ ใช่ ค่ะ ก็เหมาะกับปีกระต่ายอยู่นะอาจารย์แบบขาวๆน่ารักมุ้งมิ้งเนี่ยนะคะใครที่อยากได้นะคะวันที่
อืม <laughs> อืม
ยี่สิบห้า ธันวานี้นะคะก็มาจองที่เพจของอาจารย์ได้เลยค่ะเอาล่ะช่วงหน้าเห็นว่าอาจารย์จะพาไปดู
อืม ครับ
เคล็ดลับอะไรบางอย่างสำหรับที่นี่
อือฮึ
ใช่ไหมคะคุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหอดใจเราไม่ไหวละ ต้องรอค่ะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ
The UNLOCK เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับเข้าสู่รายการ The Unlock ช่วงที่สามแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมากๆเรื่องราวในวันนี้เนี่ย
ใช่
เป็นยังไงบ้างให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
น่าสนใจมากๆกับโรงแรมนี้นะครับ เพราะว่าในสถานการณ์ที่มันเกิดโควิดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ใกล้เขาบอกว่ากำลังมันปลดล็อกไปแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่า หลังวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะครับ วันตรุษจีนนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านตรุษจีนแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าธุรกิจจะกลับมาเฟื่องฟูเต็มที่เพราะว่าตามทฤษฎีของคนจีนเลยเนี่ย
โอ้โห
เขาเชื่อว่าตรุษจีนเป็นวันเปิดฤกษ์ของการทำธุรกิจของปีนั้นๆนะพอผ่านตรุษจีนปุ๊บธุรกิจจะเริ่มดำเนินธุรกิจได้เต็มที่
ค่ะ อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวคนที่เป็นนักท่องเที่ยวโดยสายเลือดเลย
ค่ะ
ก็จะแบบเฮ้ยเดี๋ยววางแผนแล้วเดี๋ยวหลังตรุษจีนไปเที่ยวแล้วนะไปไหนไปไหนไปไหน และนักท่องเที่ยวจีนจะหลั่งมาอีกเยอะเลย
โอ้โห สุดยอด เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนธุรกิจ
นะครับ
ปรับเปลี่ยนตี่ลี่ฮวงจุ้ยภายในธุรกิจของเราช่วงนี้ดีที่สุด
ใช่ครับ ให้เปลี่ยนช่วงนี้ ให้เปลี่ยนช่วงนี้เลยนะครับ
นะคะ
แล้วเพื่อรองรับตรุษจีนทันที นะครับ แล้วก็สรุปจากโรงแรมนี้เลยก็คือจุดเสียมีจุดเดียวเลย
นะ ค่ะ
เนี่ยหายไป
ตรงนี้
หายไป
นะคะ
นะครับ ที่เดียวเลย นอกนั้นทำมาหมดแล้วนะครับทำมาหมดแล้วก็คือประตูผลักเข้ามีธรณีแล้วด้านหลังก็มีธรณีขวางแล้วห้องน้ำหันข้างทุกอย่างถูกหมดแล้ว
ค่ะ
แต่มันเป็นจุดนิดเดียว ขนาดเสียแค่จุดเดียวนะ แต่เสียหายทั้งโรงแรมเลย
ฉะนั้นถ้าอยากจะสำเร็จแบบปังๆแบบ unlock ธุรกิจเลยนะคะ นี่เลยปรับเปลี่ยนจุดเดียวนี้ดีขึ้นทั้งหมด
ถูกต้องครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณพลอยเชิญชวนแฟนๆรายการนะคะ มาเที่ยวที่โรงแรมของเราหน่อยค่ะ
อ่า โรงแรมที่นี่เลย
อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเลยค่ะ มาเที่ยวพักผ่อนที่ Royal Thai Pavilion ค่ะ
อีกโรงแรมหนึ่งข้างหลัง
Royal Heritage ค่ะ
นี
น
<laughs> จอี่มเทียนนะคะ
่ อาหารเช้าเป็นยังไง อาหารเช้าเป็นยังไงครับ
อาหารเช้าเป็นไงคะ
น้องจ๋า
ดีไหมคะ ดีไหมคะ
ดีดีที่สุดเลยค่ะ
นี่ จากการที่ได้กินมาเมื่อเช้าเป็นยังไง
แต่ชอบค่ะ มีหลากหลายที่สำคัญมีไม่ใช่
อ้าวมีให้เลือกเลยนะ
ไม่ได้มีแค่เมนู breakfast ทั่วไปนะคะ คุณผู้ชมที่นี่ก็มีเมนูพิเศษเป็นเมนูไทยๆ
ใช่ เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำอร่อยมาก มี ขนมปังหน้าหมู
อ่าใช่
อร่อย
เมื่อเช้ามาถึงก็
ค่ะ
ก็กินเบรคฟาสต์ก่อน
ค่ะ
ตามด้วยข้าวต้ม
ค่ะ
ตามด้วยขนมปัง
ค่ะ
ตามด้วยเมี่ยงคำ
ค่ะ
ไปจบที่ขนมหวาน
ดูอาจารย์หิวหิวนะเนี่ย
ดูไม่ค่อยหิวนะแต่กินหมดเลย
แต่ของอาจารย์นี่นอนสบาย ห้องใหญ่ นุ่มมาก หมอนหอม ผ้าห่มหอม
นอนบนเตียงหรือนอนบนพื้นที่นุ่มเนี่ย
บนเตียงค่ะอาจารย์
อ๋อบนเตียงเหรอ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ มาเที่ยวที่พัทยาก็สามารถแวะมาเยี่ยมคุณพลอยได้นะคะ มาพักโรงแรมหรูๆ
อือ
สบายๆ ติดชายหาดเลย ออกจากห้องปุ๊บเดินข้ามถนนปั๊บ
เอางี้
เที่ยวทะเลได้เลย
พูดให้ฟัง
ค่ะ
พูดไปเหมือนโกหก
ค่ะ
คุณคิดว่าบรรยากาศติดชายหาดที่แบบเดินไปได้เลยอ่ะ
ค่ะ
มีพร้อมอาหารเช้ามีที่พักสะอาดมีสระว่ายน้ำมีทุกอย่างให้คุณเลยอ่ะ
ค่ะ
ราคาหลักพัน
พันต้นๆเท่านั้นเอง
เออต้องมาลองดู
ต้องมานะคะ ก็เชิญชวนทุกคนเลยค่ะ วันนี้
อืม
ค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ไปนะคะ
จ้ะ
ช่วงนี้เจ๊จ๋าก็มีเคล็ดลับธุรกิจมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ จะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะ
นี่คืออะไร
ธรณีค่ะ
ซึ่งที่เนี่ยทำไมถึงทำธรณีแบบนี้ เพราะว่าที่นี่เป็นธุรกิจโรงแรม
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีคนลากอ่าไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยถ้าเราทำเป็นธรณีเป็นสี่เหลี่ยมห้าคูณห้า
ค่ะ ลากไม่ได้
ถือว่าไม่ตอบโจทย์ ลากไม่ได้
อืม
เลยทำเป็นธรณีหลังเต่าตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหม เราเดินออกสะดุดไหม
ไม่สะดุด
สะดุดสิ นี่ไงมันไปต่อไม่ได้ เห็นไหม มันไปต่อไม่ได้แล้ว แสดงว่ากระแสน้ำตัวนี้ถูกขวางไว้แล้ว
อ๋อ แสดงว่าที่อาจารย์บอกว่าตัวกังเราต้องทำธรณีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้สูงขึ้นมา
ใช่
จะเป็น
ถูกต้อง
ตัดได้หลังเต่าได้หรือแม้แต่เป็นเส้นบางๆก็ยังได้
ใช่ ถูกต้อง
นี่แหละค่ะก็คือเคล็ดลับ unlock ธุรกิจของเรานะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดตามรายการของเราได้ตลอดเลยค่ะ วันนี้ดีแล้วเทปหน้ายังมีอะไรดีๆมาฝากอีกแน่นอนค่ะ พบกันได้นะคะ ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี แห่งนี้กดหมายเลข สามสิบสี่ เลยนะคะ วันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คุณพ่อขอบพระคุณมากนะคะ
The UNLOCK เปิดธุรกิจ เปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.